เอ้ยให้ดีให้งามเนอะเจ้าปอ รักษาเนอะเจ้าปอให้เป็นดอกงามๆหน่วยใหญ่ๆควักใหญ่ๆ เอานี่เนี่ยลูกเนอะ เป็นควักใหญ่ๆเนอะลูกเนอะ
อันนี้ลงอย่าง
ครับ เอาหยอดมันขึ้น
ยอดมันขึ้น ยอดมันขึ้นเดี๋ยวมันกระโปงเอง
แล้วน้ำแห้งหมดว่ะตอนนี้ครับ
ฮะ
แล้วหันน้ำแห้งหมดหมด
หน้ากามันขึ้นมามันน้อยฝนตกวันนั้นนะกะ
ถ้าเขาปลูกตอนที่ว่ามันมีน้ำนะ
ฮะ
แล้วก็กระบอกก็จกแล้วถมจกถมติดหมดแล้ว
ได้หมดอะ
ที่ปลูกก้อนกันนู้นนะ
ครับ ฮะ สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะตอนนี้ผมได้อยู่ที่ หนองเลงซ้ายครับวันนี้เรามีกิจกรรมร่วมกันนะระหว่างเคทำลาสปาหนองเลงซ้ายแล้วก็กลุ่มแม่ๆจิตอาสากลุ่มเกษตรปลอดภัยครับซึ่งวันนี้โครงการปลูกผักแลกป่าของเราก็ได้อัปเกรดขึ้นมาน้อยครับจากเดิมทีนี่เราก็จะมีเรื่องของการ ปลูกผักบุ้งนะฮะผักบะทั่วนะฮะแล้วก็มีการเพาะเมล็ด เม็ดมะขามนะก็ก้าไม้เอาไว้สำหรับฟื้นฟูหนองเลงซ้ายหลังจากที่การขุดลอกกำลังจะแล้วเสร็จในอนาคตนี่ประมาณ สักปี2ปีนี่แหละฮะ ก็ถือว่าเมินพอสมควรอยู่แต่กับว่าเมินเกินไปนะฮะแล้ววันนี้เขาก็มาทำการฟื้นฟูในเรื่องของการอนุรักษ์ ดอกบัวด้วยครับเพราะว่า ในการขุดหนองเลงซ้ายครั้งนี้นี่เรามีพื้นที่ที่เป็นบึงบัวหลายจุด อยู่ในพื้นที่ของการขุดการถมดินเพราะฉะนั้น
ตังกระเป๋าตังนะ
บัวนะฮะเขาก็ถูกทำลายไปในบางส่วนนะซึ่งหากบัวที่ได้รับการขุด จาก การพลิกดินขึ้นมานะฮะผมก็ได้เก็บบัวมาแล้วก็มาทำโครงการร่วมกับนี่ครับ เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเลงซ้ายครับเปิ้นก็มีโครงการที่จะอนุรักษ์ พันธุ์พืช ที่เป็นดั้งเดิมของหนองตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นไข่ยังจะเป็นบัวนะฮะแล้วก็ ขอความร่วมไม้ร่วมมือจากอันเจ้าบ้านตัวที่จิตอาสานะโดยเฉพาะหมู่แม่ๆก็ รวมกลุ่มกันมาทำโครงการนี้ เป็น2 ปีแล้วนะฮะเนี่ยคุณแม่จันแดงก็อยู่ด้านบนนะฮะคุณแม่ แก้ววันนี้แม่แก้วก็มาช่วยปลูกบัวตัวนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ครับน้องบัตรน้องเคนนะฮะแล้วก็ปีจรันนะฮะวันนี้ มา
น้องไม่
เป็นพี่เลี้ยงให้หมู่แม่ตัวนะฮะ อย่างที่บอกไว้ครับว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นมีกำลังแค่บ่กี่คนแล้วก็พื้นที่ของหนองมีเยอะมากครับเพราะฉะนั้น อยากจะให้หมู่พ่อแม่พี่น้อง มาช่วยๆกันตัวนะเพราะว่า ทรัพยากรหมู่นี้นี่ก็ถือว่าเป็นของทุกๆคนนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็พยายามจะอนุรักษ์รักษาไว้ให้หมู่เฮาตัวนะฮะเพราะฉะนั้นเฮาจะปล่อยให้เพิ่นอิดอยู่หมู่เดียวบ่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเฮาก็ มาทำโครงการร่วมกันครับนี่ และเป็นโครงการนำร่องด้วยนะฮะเพราะว่า เจ้าบ้านหลายๆคนยังบ่เข้าใจครับว่าสิ่งที่อันเขตห้ามล่าทำนะฮะโครงการต่างๆแล้วก็หมู่แม่ๆที่มาร่วมกลุ่มกันทำเนี่ย ทำไปเพื่ออะหยังเพราะอะหยังมีจุดประสงค์เป้าหมายอะหยังก็ จึง ยัง สงสัยอยู่นะฮะหลายๆคนก็ยังบ่กล้าที่จะเข้ามาช่วยเข้ามาร่วมกิจกรรมนะฮะก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการจิตอาสาเพื่อฟื้นฟูพัฒนาอนุรักษ์ทรัพยากรในหนองเลงทรายให้อยู่กู้กับ หมู่เฮาไปเมินๆนะฮะให้จั่วลูกจั่วหลานนะฮะแล้วก็รวมถึงเตรียมตัวรองรับการพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวในอนาคตตัวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ เฮามาดูตีโครงการปลูกบัวเฮาก่อนนะฮะ ตอนนี้
ห้อนแก
อะไรยังก็แม่
ครับเหียห้อนแก
<laughs>
ได้ เจ้าของเฮียห้อนแกอันนั้น
เจ้าของเฮียพ่อ เป๋าตังอยู่ในนี้นะครับ โทรศัพท์หลายอย่าง ป้อมเลยมันก็ย้าย
เดี๋ยวมาดูวิธีการปลูกครับเดี๋ยวมาดูเจ้าหน้าที่สาธิตสักหน่อยนะฮะ น้องบัตรก็ต้องเค้นว่าวิธีการปลูกบัวเขานี่
บอกคนเลยว่าวิธีการแตงให้ก่อน
เนี่ยจะได้ครับเค้นตอนนี้เขาใช้อุปกรณ์จะได้ครับ
เอาไม่หวกแหลมๆนะครับแทงไปเฉียงๆหน่อยครับ
ฮะ อ๋อแดงเฉียงเฉียงหน่อย
หมวกให้มันเป็นรูแล้วก็เอาหลักหัวยัด
นี่ครับ
เข้าใส่นะครับ
นี่ครับรากบัว
ยังหมดเนี่ย
หลักบัว
เอาตรงใหญ่ๆลงครับ
ด้านใหญ่ๆเพราะมันจะเป็นด้าน แตงหัก
นั่งมาได้
ด้านน้อยอย่าแตงยอดนะครับ นี่ครับ
มันหายไป
นี่
ไหวมั้งครับ
ขำสักอันแล้วขำสักอัน สาธิต
อัน ปันมันจะขี่เหี้ยวอ่ะ มึงขี่คนเดียวมึงคอยดู
น้ำกับลึกนะฮะหน้าขานะฮะ
ลึกถึงหน้าขาผายอยาก
นี่
มาอกเป็ดนะครับ
<laughs> นี่ครับ
อ้าวแถวไม้
ลอง
ลายเพิ่นกะ ใหญ่บ่ใช้นี่นะอย่า
ใส่ละโอเคเลยอากะเอาเลย
เลยบ่อัน
เอาสุดเลยเอาสุดไปเลย
ใส่นี่เลยซื้อใส่เลย
สื่อใส่ไปเลย
ตึกป่าหญ้าเนี่ย
สื่อใส่ดำนี่กัน
อ๋อนี่จานนี่ไปสุดเลย
เพราะว่าเอาเรื่องสุดตึกป่าหญ้าเนี่ยมันหูเหนียวดีนะ
เอาเลย
หูเหนียวตีว่าอันเป็นไข่อันนั้นนะ
โอเคโอเค
ตัวนี้เขาหูตึกนี่ตึกตัวแก้กัน
เพราะว่า หากบัวเขาเก็บมาได้2กระสอบนะฮะเดี๋ยวถ้ามันหมดแล้วเดี๋ยวจะเก็บมาปลูกเพิ่มนะครับ พอเขาต้องการเก็บให้ได้หนักที่สุดช่วงนี้ถ้าเก็บตอนนี้ก็คือหมดซิดครับเปิ้นจะถมดินให้หมดแล้วนะ นี่ฮะ วิธีการปลูกครับดินตั้งปื้นก็เป็น
เนี่ยอะไรนี่ตัวเอากูอันนี้กูอันนั้น
ดินแข็งก็เค้นตั้งลุ่ม
นุ่มอยู่ครับ
นุ่มอยู่เนาะ
ครับ
พอได้อยู่โอเค
เป็นบางตี เนี่ยเอาเสียงมา
นี่ฮะ ผมก็ต้องการอันเป็นสื่อช่วยประชาสัมพันธ์ให้เคสทำลาด้วยเพราะว่าบางทีนี่การทำงานถ้าเจ้าบ้านเปิ้นบ่เข้าใจวิธีการทำงานแล้วก็ หน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะ
เอายอดเฮ็ดเนี่ย
มันก็อันทำงานร่วมกันลำบากตัวนะฮะ
ต้องการความสามัคคีด้วย
ครับแม่นแล้วครับ
ความสามัคคีมันจึงดีแต่
กูไปเมื่อเจ้าบ้านเก็บเลย
<laughs>
นาเกาะคุณลาป้ากันก่อกู้อีก
ก็ <laughs>
ป้ากันก่อกู้กำเป็นหมู่เป็นจุ้มกำเดียวมันก็แล้ว ถ้าทุกฝ่ายเอื้อเฟื้อทำเพื่อศักดิ์ศรีความสามัคคีมันจึงดีแต่เจ้าเอี่ย
เนี่ย นี่นานแล้วนี่นะ <laughs> โอ้
เล่นได้เลย
สุดยอดครับนี่
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวป้ากูนะ เดี๋ยวได้ซอป้ากูด้วยนะ นี่ครับ วิธีการปลูกกับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นแนวเป็นแถว นอกจากจะอนุรักษ์แล้วเราก็ต้องการทำให้มันสวยงามด้วยครับเพราะว่าต่อไปแหล่งท่องเที่ยว ที่หนองเล็งซ้ายนี่ก็เป็นแห่งหนึ่งโปรเจกต์ที่อำเภอแม่ใจเพิ่นอยากจะสนับสนุนให้ หนองเล็งซ้ายเป็นแหล่งท่องเที่ยวตัวนะเพราะฉะนั้นวิธีการปลูกของเราจึงมีการออกแบบให้มันดู เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็สวยงามตัวนะฮะ โอเค นี่ครับส่วน ตอนนี้เจ้าหน้าที่แห่ง2ท่าน3ท่าน4ท่านโอ้นี่มีพี่เสม ครับพี่เอ็ม พี่พัชรินนะพี่ป้า ก็มาสมทบแล้วนะฮะ
นี่เราไปไหน
นี่
กลางนี่เลยเนาะ
ลัดกลางนี่เลย ตอนนี้มาดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ พี่เสมครับ เดี๋ยวพี่เสมปลูกจากตรงนี้มาเพิกเพศนะครับเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะได้จำได้ว่าเดี๋ยวเวลาผมมาหามาปลูกเพิ่มเนี่ยมันจะได้หู้ว่าตึกไหน ปะปลูกเพิกนี่ไปก่อน
ตั้งนี่
ครับ
นั่นน่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันลงน้ำแล้วบ่หู้ว่าตะได้ปลูกแล้วบ่แล้วนะฮะ
ก็ มันถึงแค่หากันมือได้
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเก็บมาปลูกเพิ่มแหมก็เพื่อ มีบัวมาปลูกเพิ่มเขาจะได้หู้ว่าเขาปลูกถึงไหนแล้วนะครับ ฮะ บัวเงินบหันครับบัวตอนนี้บัวขาวซ้อหามาป้าละ
บัวขาวตีมวยอยู่
สำหรับอันหนองเลงซ้ายนี่เพิ่นจะมีบัวเงินกับ
บัวขาวไปตีมวยอยู่
บัวแดง นะฮะ บัวเงินก็คือบัวขาวนะครับ นี่ การปลูกกับพยายามปลูกให้เป็นแนวเป็นแถวแบบนี้ครับ
บัวอย่างก็ที่เสียไปพุทธมาเขาเรียกว่าเขาห้องบัวอย่างสีม่วงๆ เตรียมมาปลูกเอซะแล้วมันมาขึ้นนะ น่าเขาหันอยู่คลองไอ้นั่นทางพุ่นนะทั้งที่จะไปสันกำแพงนะ
ครับ
อยู่ป่าดงไข่วะน่ะเอาค่อย
นี่ครับ
ลงไปเอาแต่ ของห้องบัวเนี่ยมันแบบเจ๊ดอกใหญ่เนาะ ดอกใหญ่ มันออกสี
โอเค
เดี๋ยวฟ้ากับฟ้าสีม่วงกับม่วง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กับอันกลุ่มแม่ๆก็มารวมตัวกันน่าจะประมาณเท่านี้นะฮะ ในการจุดประกายของการอนุรักษ์บัวนะฮะ ผม ก็ นี่ครับ ประชาสัมพันธ์คือพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ชาวอำเภอแม่ใจในอนาคต พื้นที่
มาเดี๋ยวปอดใจขึ้นป่ะ
<laughs> พื้นที่ ที่เขาจะปลูกบัวในวันนี้นะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ น้ำร่องนะครับ โครงการนี้ ผมเชื่อว่าน่าจะต่อยอดได้ครับ แล้วก็เขาจะปลูกไว้สำหรับเป็น สาธารณประโยชน์ตัวนะฮะในเรื่องของการ ใช้พื้นที่ของเขตห้ามล่าหนองเลงซ้ายโดยเฉพาะเขตน้ำตื้นนะฮะ
เหรียญ5อยู่นี่
ทั้งหมดเนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะฮะก็อย่างเช่นนี้ครับก็จะมี กลุ่มชาวบ้านที่หากุ้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นอัน ช่างเล็กนะฮะเพิ่นเอามา ปักหล่อกุ้งไว้นะก็สามารถหาได้นะฮะหมูเขากับปลูกบัวก็สามารถปลูกได้แล้วก็ชาวบ้านก็สามารถมาตอดแหได้พื้นที่ เลยจาก ที่ผมปักหลักไว้นะฮะ ปักหลักไว้ พื้นที่ที่เป็นไม้ที่ปักหลักไว้เขาจะปลูกบัวถึงแค่นั้นนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่เจ้าบ้านเปิ้น ตั้งห้านไว้สำหรับตอดแหเขาจะบ่ปลูกนะเดี๋ยวเปิ้นจะไปเกิกเปิ้นนะฮะแต่ถ้ามันบัวมันแผ่ไปทางปุ้นก็ถ้าเกิดเปิ้นจะเพี้ยวจะตอดแหก็สามารถเพี้ยวได้นะฮะ เขาก็ใจพื้นที่ร่วมกันนะฮะส่วนบริเวณนี้ก็เป็นแปลงบัว ครับ ก็ สำหรับ บัวกลุ่มนี้นะฮะเขาจะปลูกไว้ สร้างรายได้ให้กับสมาชิกที่เข้ามาร่วมกลุ่มกันตัวนะฮะ แล้วก็เป็นแปลงสาธิตแล้วก็พร้อมที่จะเป็นบัวในการขยายพันธุ์ปลูกไปที่จุดอื่นๆตัวเพราะว่าหลังจากนี้แล้วเขาจะหากบัวยากมากครับถ้าขุดหนองแล้วถ้าเขาบ่เก็บในช่วงนี้นี่มันจะหายากมาก แล้วก็ การเก็บบัว มาเพาะแล้วก็เอาไว้เป็น พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขยายรอบๆเกาะตีเขาได้หันด้านหน้านี่นะฮะ เขาก็จะสามารถมีบัวชุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็น แห่งหนึ่งโครงการครับที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายทำร่วมกับเจ้าบ้านจิตอาสา ก็อยากจะเชิญชวนนะครับมาช่วยๆกันครับผม ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามกันต่อไปนะฮะ เนี่ยถ้าเขาบอกปลูกบัวนะฮะอนาคตนี่ตะลิงด้านข้างมันจะเป็นขึ้นลักษณะแบบนี้ครับจะมีต้นไม้ยลาบ ปนกับต้น สลาบนะฮะมันจะดูบ่สวยงามครับแต่ถ้า ตะลิงด้านข้างนี่เต็มไปด้วยบึงบัวนะฮะผมคิดว่านักท่องเที่ยวจะ มาแอวมาพอแล้วก็มาถ่ายรูปได้นักขึ้นนะฮะ ก็ หลายคนถามว่าแหมน้อยครับผมคิดว่าหลายคนคงจะสงสัยว่ามันมีประโยชน์จะได้ในกิจกรรมตั้งนี้นะฮะก็ ที่จุดเริ่มต้นของการ เกิดโครงการนี้นะเนื่องมาจากว่าการขุดลอกหนองเล็งซ้ายนะมีพื้นที่ของบึงบัวของหนองเล็งซ้ายเขาเนี่ยได้ถูกขุด ได้ถูกทำลายไปหลายจุดได้ถูกถมนะฮะแล้วก็เขาต้องการจะ ฟื้นฟูบริเวณ ที่มันมี ป่าบัวเพื่อมาทดแทนที่เขาสูญเสียไปตัวอันนี้คือข้อที่1นะฮะเพื่อสร้างป่าบัวขึ้นมาใหม่ทดแทนกับที่สูญเสียไป2ในอดีตนะฮะเจ้าบ้านของเขาเนี่ยสามารถหาดอกบัวหาฟักบัวเอาไปขายได้ก็จะเข้าไป ในหนองประมาณสัก10 เมตร20 เมตรไปปะป่าบัวแล้วก็สามารถเก็บขายได้แต่หลังจากที่มีการขุดลอกแล้วครับพื้นที่ที่เป็นป่าบัวด้านข้างๆริมๆเนี่ยมันถูกขุดลอกไปหมดนะเปิ้นจะเข้าหาบัวไปเก็บบัวกับดอกบัวได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นโอกาสที่เปิ้นจะ ต้องการบัวเข้าไปลุกล้ำเข้าไปในป่าไข่เพื่อจะไปเก็บบัวก็จะมีสูงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามีป่าบัวที่อยู่บริเวณรอบๆนะฮะเราก็จะลดอัตราการเข้าไปทำลายบุกรุกเข้าไปทางไหนนักขึ้นนะเพราะฉะนั้น ข้อที่2ก็คือ นอกจากข้อแรกจะเป็นการทดแทนแล้วข้อที่2ก็จะเป็นป้องกันครับเพื่อที่จะ สร้างทรัพยากรเพิ่มให้เปิ่นเข้าถึงได้ง่ายจะได้บ่ต้องเข้าลุกล้ำเข้าไปในป่าไข่นะฮะแล้วก็ข้อที่3ครับในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์อย่างที่ผมบอกตะกี้ครับว่าถ้าเกิด มันเป็น ป่าสลับกับอันต้นไม้ลาบอยู่ริมข้างแบบนี้มันจะบ่สวยงามครับแต่ถ้ามันเป็น บึงบัวป่าบัวผมคิดว่าโดยรอบเกาะเลยผมคิดว่าน่าจะเป็น ภูมิทัศน์ที่สวยงามนักขึ้นและที่สำคัญครับ การดูแลรักษานะฮะจึงจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการดูแลรักษาเนี่ยอย่างเช่น คุณแม่จันแดงเนี่ยเขาจะต้องมีการปรับเพี้ยวเนี่ยให้มันดูสวยงามตลอดนะถ้าเขาจะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับเขาจะต้องมีคนมาช่วยดูแล พัฒนาตรงนี้ถ้าเขาบ่มีเงินไปจ้างหรือว่า มีงบประมาณอย่างมาช่วยมันก็จะกลายเป็นเนี่ยปลาโคโลกล่างแบบนี้เพราะว่าหลายๆคนเพิ่นก็ต้องทำมาหากินนะครับเนาะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ครับ ในอนาคตถ้าบึงบัว จุดนี้เป็นป่าบัวที่มี ผลผลิตในเรื่องของดอกบัวฟักบัวขายได้นะฮะ งบประมาณหมู่นี้เขาก็จะได้นำมา กระจายรายได้ให้กับชาวบ้านที่มาช่วยกันพัฒนาตัวนะเพราะฉะนั้นโครงการนี้นะเป็นโครงการระยะยาวแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าใครอยากจะได้ประโยชน์จากการเก็บดอกบัวฟักบัว ในบริเวณแปลงที่โครงการของเขตทำลาเปิ้นเนี่ยก็ สมัครมาเป็นสมาชิกมาช่วยกันดูแลมาช่วยกันเก็บแล้วก็มาช่วยกันขายนะครับเขาจะได้แบ่งปันผลประโยชน์กันนะฮะก็คือว่าถ้า มันเป็นบัวที่เกิดจากการ พัฒนาของกลุ่มนี่เขาบ่ได้ห้ามว่าใคร ห้ามเก็บบ่ใจนะเพียงแต่ว่าจะต้องมาสมัครเป็นกลุ่มแล้วก็มาช่วยกันดูแลแล้วก็มีระบบการจัดการในเรื่องของการขายตัวต่อยอดในเรื่องของรายได้มันอาจจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวตัวเรื่องของการขายผลผลิตตัว หลายๆอย่างนะถ้าสนใจก็เข้ามา ตีเคทำลาสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายครับมาสมัครรวมกลุ่มกับหมู่แม่ๆได้ครับผมเขาก็พยายามจะทำโครงการนี้ให้ต่อเนื่องครับ หลังจากนี้โครงการนี้จะดำเนินต่อไปจะได้ก็เขาก็คอยติดตามกันครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่เขตทำลาทุกๆท่านนะครับรวมทั้งหัวหน้าวราที่ใช้สารนะวันนี้มีติดประชุมนะฮะ ก็ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมกิจกรรมกับหมู่แม่ๆ ตัวนะฮะวันนี้หมู่แม่ๆกับมากัน2คนขอบคุณแม่แก้วครับขอบคุณนะครับ นี่ คุณแม่จันแดงครับขอบคุณนะครับ ฮะ ใครเป็นสปอนเซอร์ แม่โอ้โหคุณแม่จันแดงเป็นสปอนเซอร์ แล้วเมื่อกี้หันใครจะจกก่อน ฮะฉลามกี่คนครับ ฮะ
โคตรจะหมดแล้วหมดแล้วฮะ
<laughs>
กลัวจะหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือจิตอาสาครับเพราะบ่ได้มีงบประมาณอะไรอย่างมาก็ถือว่ามาร่วมด้วยช่วยกันและก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาหนองใน อนาคตตัวครับ ขอบคุณครับวันนี้ครับ
โอ้พุ่นหลายโลน่าเก่าบัวไปหน่อยเดียวนะ